ตอนที่ 296 ความคาดหวังของผู้อาวุโสเทียนเหอ ภายในเรือบินสีดำ หลัวเฟิงลบเครื่องหมายที่พื้นผิวของเรือบินด้วยความคิดเพียงเล็กน้อย ตี้ชิงที่รับรู้ถึงสิ่งนี้จึงถามด้วยความสับสน ท่านหลัวเฟิง ทำไมจู่ๆท่านถึงลบเครื่องหมายนั้นล่ะ ข้าทิ้งเครื่องหมายไว้โดยตั้งใจ เพื่อติดตามนะ หลัวเฟิงยิ้ม อวตารของข้าเพิ่งค้นพบตัวติดตามและกำจัดเขาลง ใครกันที่กำลังติดตามพวกเราอยู่ ตี้ชิงถาม มันคือจักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกจากสำนักมายา หลัวเฟิงส่ายหัว ทันทีที่ข้าสังเกตเห็นเขา ข้าก็บดขยี้เขาทันที เขาอาจจะยังไม่ค้นพบตัวของข้าน่าเสียดายที่เขาเป็นนักฝึกฝนจากโลกต้นกำเนิด ข้าทำลายอวตารของเขาไปเพียงตัวเดียวเท่านั้น สมบัติสงครามที่หลัวเฟิงได้รับมีมูลค่าประมาณ 12 ล้านคริสตัลหุนหยวน ซึ่งน้อยกว่าที่จักรพรรดิเทพคุโมะ ช่วยไม่ได้จักรพรรดิเทพคุโมะไม่มีอวตารและสมบัติทั้งหมดอยู่กับเขา ทำให้เขาร่ำรวยขึ้น จักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกเป็นที่เลื่องลือว่าจัดการได้ยาก ตี้ชิงอดไม่ได้ที่จะถามว่า ท่านบทขยี้เขาทันทีที่ตรวจพบเหรอ ด้วยการจู่โจมเพียงครั้งเดียว หลัวเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย เท่าที่เขารู้เขาอาจคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำที่ซุ่มโจมตีเขา หัวใจของตี้ชิงสั่นสะท้าน ถูกบทขยี้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวงั้นเหรอ จักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกจักรพรรดิเทพระดับกลางที่มีระดับการสะสมที่ลึกกว่าตัวเขาเอง ถูกบทขยี้เช่นนั้น ในขณะนี้ตี้ชิงตระหนักชัดเจนขึ้นถึงความไม่เท่าเทียมกันในความแข็งแกร่งระหว่างตัวเขากับหลัวเฟิง กำจัดเขาด้วยการโจมตีในครั้งเดียว ข้าสามารถซ่อนข้อมูลของข้าได้มากที่สุด หลัวเฟิงกล่าวอย่างจริงจัง มันจะดีกว่าถ้าซ่อนตัวให้มากที่สุดก่อนที่จะเผชิญหน้ากับผู้อาวุโสเทียนเหอ ผู้อาวุโสเทียนเหอมาถึงระดับนี้มานานแล้ว และแม้ว่าหลัวเฟิงจะมั่นใจที่จะจัดการกับเขา แต่เขาก็ไม่กล้าประมาทเขา เรารู้มากพอสมควรเกี่ยวกับผู้อาวุโสเทียนเหอ แต่เขารู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับท่าน ตี้ชิงพยักหน้า ในแง่ของสติปัญญา ท่านหลัวเฟิงท่านมีความได้เปรียบ หลัวเฟิงพยักหน้า หลังจากพูดคุยกันสั้นๆ เงาสีเลือดก็กลับมาที่เรือเหาะในที่สุด และรวมเข้ากับหลัวเฟิงอีกครั้ง เมื่อสักครู่หลัวเฟิงได้แยกพลังงานสำรองของเขาออกไปครึ่งหนึ่ง เพื่อโจมตีตัวติดตาม ตอนนี้เราสามารถเร่งความเร็วได้แล้ว หลัวเฟิงเร่ง หากไม่มีตัวติดตาม เราก็สามารถออกล่าได้ดี ส่วนผู้อาวุโสเทียนเหอ เราจะจัดการกับเขาเมื่อเรากลับมา แน่นอน ตี้ชิงตอบ และขับเรือเหาะสีดำความเร็วของเรือเหาะพุ่งสูงขึ้นทันที เมืองอยู่หลาน นกสีขาวไร้ตำหนิตัวหนึ่งลอยอยู่กลางอากาศ นี่คือสมบัติบินที่สร้างขึ้นจากศพของสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำทั้งหมด ซึ่งรู้จักกันในชื่อ นกกระจอกขาวขนวิญญาณ และเป็นสมบัติบินที่ผู้อาวุโสเทียนเหอชื่นชอบ นกกระจอกขาวขนวิญญาณนั้นกว้างขวางภายใน ซึ่งจักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกบินเข้าไป ผู้อาวุโสเทียนเหอ สวมชุดคลุมสีขาว นั่งอยู่ที่นั่นด้วยสายตาสงบนิ่งต่อจักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอก เจ้าเขี้ยวหมอก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ รองอาจารย์ใหญ่สำนักข้ากำลังติดตามหลัวเฟิงและจักรพรรดิชิง เราไม่ได้ไปไกลจากเมืองมากนัก และพื้นที่โดยรอบน่าจะปลอดภัย จักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกก็รู้สึกสับสนเช่นกัน แต่ทันใดนั้นข้าก็ถูกซุ่มโจมตีโดยสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำ แม้แต่การเคลื่อนไหวเพียงหนึ่งครั้งก็ต้านทานมันไม่ได้ จักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกรู้สึกเหลือเชื่อ มันให้ความรู้สึกเหมือนชีวิตดั้งเดิมระดับต่ำที่สมบูรณ์แบบของจักรพรรดิเทพ ระดับสมบูรณ์แบบของจักรพรรดิเทพ ผู้เฒ่าเทียนเหอขมวดคิ้วด้วยความสงสัย สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนในระดับนี้ควรเป็นระดับสูงสุดอย่างแท้จริงของสายพันธุ์หนึ่ง ทำไมมันถึงเข้าใกล้เมืองอยู่หลานได้ขนาดนี้ จักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกกล่าว ข้าเชื่อว่าแม้จะต้องเผชิญหน้ากับจักรพรรดิเทพขั้นปลายของชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำ ข้าก็ยังสามารถหลบหนีด้วยชีวิตได้ ถ้าเราต่อสู้กัน โดยตรงข้าก็จัดการได้ไม่กี่การเคลื่อนไหว แต่คราวนี้ข้าต้านทานไม่ได้ แม้แต่ครั้งเดียว ข้ารู้สึกว่ามันเหมือนกับสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนที่มีความสมบูรณ์แบบของจักรพรรดิเทพ แสดงการต่อสู้ทั้งหมดให้ข้าดู ผู้เฒ่าเทียนเหอกล่าวพร้อมขมวดคิ้ว ครับ จักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกโบกมือ ลำดับการต่อสู้ทั้งหมดจากความทรงจำของเขาปรากฏขึ้นในอากาศ ในภาพความทรงจำขณะที่เขาบังคับเรือบินจู่ๆก็มีกรงเล็บขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากส่วนลึกของท้องฟ้าห่อหุ้มท้องฟ้าทั้งหมด กรงเล็บขนาดใหญ่นี่ ผู้อาวุโสเทียนเหอสังเกตอย่างตั้งใจ กรงเล็บขนาดใหญ่นี้มีขนฟูและกรงเล็บสีเหลืองดำคมๆ มีพื้นผิวเป็นรอยด่าง และรัศมีแห่งความหวาดกลัวจางๆทันทีที่กรงเล็บลงมา มันก็เจาะทะลุอวกาศไปแล้ว กลายเป็นกรงขังอวกาศที่กักขังเรือบินของจักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกไว้ จากนั้นกรงเล็บก็ฉีกกระชากอย่างกระทันหัน จักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกถูกสังหารตายอย่างสมบูรณ์ก่อนที่เขาจะสามารถใช้วิธีการช่วยชีวิตใดๆได้ แม้ว่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำจะทรงพลัง แต่เทคนิคของพวกมันมักจะไม่ซับซ้อนนัก เขี้ยวหมอกกล่าว แต่กรงเล็บขนฟูนี้ดักจับข้าด้วยการจู่โจมเพียงครั้งเดียว ซึ่งประณีตเกินกว่าที่ข้าจะต้านทานได้ มีเพียงสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำ ระดับสมบูรณ์แบบจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ที่สามารถแสดงพรสวรรค์โดยกำเนิดของพวกมันออกมาได้ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ ผู้อาวุโสเทียนเหอยักหน้าเห็นด้วย สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำระดับสมบูรณ์แบบจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์มีรูปแบบชีวิตที่ทรงพลังและน่าสะพรึงกลัวและทักษะที่แยบยลจนการเคลื่อนไหวธรรมดาธรรมดาอาจซับซ้อนมาก มันเป็นไปได้จริงที่สิ่งมีชีวิตเช่นนี้จะบดขยี้จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เขี้ยวหมอกด้วยอุ้งเท้าคู่เดียว ดูเหมือนว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำระดับสมบูรณ์แบบจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ ผู้อาวุโสเทียนเหอกล่าวด้วยสีหน้าบูดบึ้ง แต่เป็นเรื่องบังเอิญเกินไป เจ้ากำลังติดตามหลัวเฟิง และจักรพรรดิชิง และการถูกโจมตีทันที หลังจากออกจากเมืองนั้น ไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญ และสถานที่ ที่เจ้าถูกโจมตีนั้นใกล้กับเมืองอยู่หลานมาก สำหรับสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสมบูรณ์แบบจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสี่ยงแอบเข้ามาใกล้ขนาดนี้ เพียงเพื่อบทขยี้ผู้ฝึกหัดจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระดับกลางอย่างเจ้าหรือ เมื่อได้ยินเช่นนี้จักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกก็เชื่อว่ามันสมเหตุสมผลอ การเสี่ยงเช่นนี้เพื่อให้สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำระดับสมบูรณ์แบบจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์อยู่ใกล้เมืองอยู่หลานนั้น โดยทั่วไปแล้วเป็นส่วนหนึ่งของแผนการสำคัญ การสังหารอวตารของเขาเพียงหนึ่งคนหรือ ข้าคิดว่ามีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่ง ผู้อาวุโสเทียนเหอกล่าวด้วยตาที่หรี่ลองอ เขี้ยวหมอกมองผู้อาวุโสเทียนเหอ อาจเป็นการกระทำของผู้อาวุโสคนหนึ่ง ผู้อาวุโสเทียนเหอกล่าว ผู้อาวุโสคนหนึ่งงั้นเหรอ เขี้ยวหมอกตกใจ หลัวเฟิงและจักรพรรดิชิงมาจากโลกต้นกำเนิด และมีภูมิหลังบางอย่าง หลัวเฟิงไม่ให้เกียรติข้า และตอนนี้พวกเขาออกจากเมืองไปอย่างเปิดเผย ผู้อาวุโสเทียนเหอยิ้มเล็กน้อย ข้าสงสัยมาตลอดว่าเขาต้องมีบางอย่าง ซ่อนอยู่แน่ๆ เขี้ยวหมอกพยักหน้า ดูผิวเผิน พวกเขาทั้งสองออกจากเมืองไป แต่ในความเป็นจริงต้องมีผู้พิทักษ์ที่แอบซ่อนอยู่ ผู้อาวุโสเทียนเหอกล่าว กรงเล็บขนาดใหญ่ชิ้นนี้อาจเป็นผลงานของผู้พิทักษ์คนนั้น วัสดุหลักสำหรับการกลั่นสิ่งประดิษฐ์ของผู้ฝึกฝนมาจากศพ นับไม่ถ้วนของสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำ ดังนั้นสมบัติลับในรูปของกรงเล็บขนาดใหญ่จึงหายากแต่มีอยู่จริง พวกเขามีผู้อาวุโสหนุนหลังพวกเขาอยู่เหรอ เขี้ยวหมอกรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย น่าสนใจ ประกายสีทองวาบในดวงตาของผู้อาวุโสเทียนเหอ แทนที่จะก้มหัวให้ข้าและเสนอคริสตัลหุ่นหยวน50 ล้านชิ้น พวกเขากลับเลือกที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสมากกว่า หรือดูเหมือนว่าหลัวเฟิงจะภูมิใจมากทีเดียว รองหัวหน้าสำนัก หากผู้อาวุโสรู้ตัวตนของท่าน และยังกล้ายุ่งเกี่ยว ข้าเกรงว่าพวกเขาจะมีเจตนาไม่ดี เขี้ยวหมอกแสดงความกังวล ผู้อาวุโสเทียนเหอกระซิบเบาๆ ข้าอยากรู้ว่าผู้อาวุโสคนไหนกัน กล้าเข้ามายุ่งเรื่องข้า เขาไม่เคยกลัวเลย ในแดนศักดิ์สิทธิ์อันมืดมิดเกณฑ์ขั้นต่ำสุดคือการเป็นจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นปลายที่ตรัสรู้แล้ว ผู้อาวุโสเทียนเหอผ่านการต่อสู้และการสังหารมานับไม่ถ้วน เขามาจากโลกต้นกำเนิด จึงไม่เคยกลัวความขัดแย้งเช่นนี้ ประสบการณ์การต่อสู้ในระดับผู้อาวุโสของเขามีมากมาย แม้ว่าผู้อาวุโสจะกล้าเข้าแทรกแซง ข้าก็ยังจะฉีกอวตารของเจ้าออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย สายตาของผู้อาวุโสเทียนเหอเย็นชาลง ชิวอี้เคอ ผู้อาวุโสเทียนเหอพูดขึ้นอย่างกระทันหัน รองหัวหน้าสำนัก ร่างที่สวมเกราะทองคำข้างๆเขาตอบรับอย่างเคารพ ส่งทีมปล้นสะดม4ทีมจัดตั้ง รูปแบบเงามายา ไว้ด้านนอกประตูทั้ง4แห่งเมืองอยู่หลาน อย่าลืมดักจับและปิดผนึกหลัวเฟิงและจักรพรรดิชิงทันทีที่พวกเขากลับมา ผู้อาวุโสเทียนเหอสั่ง ครับ ร่างที่สวมเกราะทองคำตอบทันที โดยเสริมว่า รองหัวหน้าสำนักเพื่อให้แน่ใจว่าจะสกัดกั้นได้ รูปแบบเงามายาของเราจะต้องไม่อยู่ห่างจากประตูเมืองมากเกินไป แต่ถ้าอยู่ใกล้เกินไปก็จะไล่ตามและฆ่าพวกมันได้ยากเมื่อพวกมันหลบหนีเข้าไปข้างใน การเข้าไปในประตูเมืองหมายความว่าต้องอยู่ภายในเมืองอยู่หลานและต้องปฏิบัติตามกฎของเมือง ไม่ต้องกังวล ผู้อาวุโสเทียนเหอพูดอย่างเฉยเมย ถ้าพวกเขามีผู้อาวุโสหนุนหลังจริงๆ พวกนั้นคงจะดูถูกการหลบหนีเข้าเมือง พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับข้าแน่นอน ผู้อาวุโสทุกคนมีความภูมิใจบางอย่าง ฝังลึกอยู่ในกระดูกของพวกเขา ถอยหนีโดยไม่ต่อสู้เหรอ น่าละอายมาก ครับ ร่างที่สวมเกราะทองคำทำตาม ข้าจะอยู่ที่ประตูเมืองตะวันออก หากพวกเขามั่นใจ พวกเขาก็ควรกลับผ่านประตูเดิมที่พวกเขาออกไป ผู้อาวุโสเทียนเหอเข้าไปอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ถ้ำใกล้ประตูเมืองตะวันออกทันที รอคอยอย่างอดทน ผู้อาวุโสคนไหนกล้าไม่เคารพข้า ข้าตั้งตารอสิ่งนี้จริงๆ ผู้อาวุโสเทียนเหอตื่นเต้นมาก การฆ่าผู้เยาว์นั้นเป็นเรื่องง่าย แต่การต่อสู้ที่ดูเดือดการฉีกผู้อาวุโสอีกคนออกเป็นชิ้นๆนั่นคือสิ่งที่น่าพอใจ อย่างไรก็ตามหลัวเฟิงได้ลืมเรื่องนี้ไปจากใจชั่วคราว เขาจำเป็นต้องออกล่าอย่างเหมาะสม ท้ายที่สุดแล้ว เขาค่อนข้างยากจนในขณะนี้ และจำเป็นต้องล่าสัตว์ให้ได้มาก พอที่จะแลกเปลี่ยนกับทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับการฝึกฝน ตรงส่วนลึกของทะเลสาบ ขณะนี้หลัวเฟิงนั่งอยู่ในเรือบินสีดำ โดยใช้ดวงตาทำลายล้างเลียนแบบชีวภาพบนหน้าผากเพื่อมองไปยังทะเลสาบที่อยู่ไกลออกไป เขามองเห็นรูปแบบชีวิตดั้งเดิม ระดับต่ำที่ผสานเข้ากับทะเลสาบแล้ว วิธีการซ่อนตัวของมันนั้นใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญ แต่น่าเสียดายสำหรับมันมันไม่สามารถหนีจากสายตาของเขาไปได้ วูบ เงาสีเลือดพุ่งออกมาจากร่างของหลัวเฟิง ผสานเข้ากับสวรรค์และโลกในทันที หลังจากนั้นเงาสีเลือดขนาดใหญ่ก็ห่อหุ้มทะเลสาบทั้งหมด เพียงแค่เงาปรากฏอยู่ ก็เหมือนตาข่ายกว้างๆที่กักขังรูปแบบชีวิตดั้งเดิมระดับต่ำไว้ได้หมด เกิดอะไรขึ้น สิ่งมีชีวิตที่มี8แขน ผิวหนังของมันคล้ำและลุกไหม้ด้วยเปลวไฟเย็นเฉียบจางๆมันดิ้นอย่างดุร้ายด้วยหัวสามเหลี่ยมที่บิดเบี้ยวอย่างรุนแรงมันดิ้นรนอย่างหนักเพื่อหลุดพ้นจากเงาสีเลือดที่ดักจับมันไว้ อย่างไรก็ตามเมื่อเงาสีเลือดแทรกซึมเข้ามามันก็เงียบไปในชั่วพริบตา ศพยังคงไม่บุบสลายแต่แกนชีวิตภายในเริ่มแตกหัก เนเธอร์หลัว8แขนพวกเขาเป็นเพียงกลุ่มที่อ่อนแอที่สุดในเผ่าพันธุ์ของพวกเขาด้วยความแข็งแกร่งของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นต้นหลัวเฟิงส่ายหัวเล็กน้อย เหยื่อระดับต่ำเช่นนี้อ่อนแอเกินไปสำหรับหลัวเฟิงเขาไม่คิดจะใช้สมบัติลับใดๆเลยโดยอาศัยเพียงร่างทะเลโลหิตอมตะของเขาด้วยการขยายทะเลโลหิตเพียงเล็กน้อย การโอบล้อมพื้นที่อันกว้างใหญ่ก็เพียงพอที่จะดักจับและกำจัดศัตรูได้ ร่างกายแห่งทะเลโลหิตอมตะนี้ได้รับการพัฒนาโดยอ้างอิงจากเกล็ดสีเลือดของหอคอยดวงดาวซึ่งสร้างขึ้นจากอาณาจักรแห่งความเข้าใจของหลัวเฟิงเองในฐานะเทคนิคลับที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา ซึ่งใช้เวลาในการพัฒนานานที่สุด ร่างกายนี้เพียงร่างเดียวก็เทียบได้กับชีวิตดั้งเดิมระดับต่ำในช่วงท้ายของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เมื่อรวมกับอาณาจักรของหลัวเฟิงและสมบัติบางส่วนพลังของมันจึงน่าเกรงขามเราออกล่ามา5 วันแล้ว และล่าได้เพียงรูปแบบสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมระดับต่ำของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ช่วงต้น3รูปแบบเท่านั้นหลัวเฟิงข่มวดคิ้วท่านตี้ชิงเราต้องหาสัตว์ที่แข็งแกร่งกว่านี้มูลค่ารวมของทั้ง3สิ่งนี้ไม่มากนัก มีเพียงเกือบ3 ล้านคริสตัลดั้งเดิมเท่านั้นท่านหลัวเฟิงเราออกล่าแบบนี้มาตลอดจักรพรรดิชิงกล่าวเหยื่อหลักคือสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมระดับต่ำในระยะเริ่มต้นของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์บางครั้ง เราอาจพบกับสิ่งที่น่าเกรงขามกว่านี้ข้าหมายถึงเราสามารถเจาะลึกลงไปอีกได้ไหมหลัวเฟิงถามตามข้อมูลที่ฉันซื้อพื้นที่ล่าสัตว์ปัจจุบันของเราเป็นพื้นที่ล่าสัตว์ของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระดับกลาง พื้นที่ล่าสัตว์ถูกกำหนดโดยผู้ฝึกฝนรุ่นต่อรุ่นในเมืองอยู่หลานซึ่งพิสูจน์ด้วยชีวิตของพวกเขา ยิ่งผู้ฝึกฝนแข็งแกร่งขึ้นพวกเขาก็ยิ่งล่าได้ลึกขึ้น นี่คือพื้นที่ล่าสัตว์ของผู้อาวุโส หลัวเฟิงทำท่าทางและแผนที่ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาซึ่งบันทึกระยะบางส่วนที่ผู้อาวุโสไปล่าเป็นครั้งคราว เราสามารถลองเสี่ยงเข้าไปในพื้นที่บางส่วนก่อนเพื่อดู ผู้อาวุโสของเมืองอยู่หลานมักจะล่าคนเดียว ส่วนใหญ่เป็นเพราะในระดับของพวกเขา พวกเขาไม่ค่อยออกจากเมืองทำให้ยากต่อการรวบรวมทีม นอกจากนี้ด้วยการมีอยู่ของเทคนิคโคลน การเดินทางที่หายากของพวกเขาออกนอกเมืองก็เป็นการล่าแบบโดดเดี่ยว เมื่อเทียบกับความน่ากลัวของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ระดับความอันตรายของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าสายน้ำนั้นต่ำกว่ามาก พื้นที่ล่าของผู้อาวุโสเหรอ ตี้ชิงฟังดูประหม่า ข้าไม่เคยลองมาก่อน ข้าไม่มีประสบการณ์ ประสบการณ์การล่าจะค่อยๆสะสมวัสดุ หลัวเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย โอเค ถ้าท่านไม่กลัวท่านหลัวเฟิง ทำไมข้าต้องกลัวด้วย หัวใจของตี้ชิงพองโตด้วยความกระตือรือร้น กระหายประสบการณ์หายากในการเสี่ยงภัยในพื้นที่ล่าของผู้อาวุโส